สวัสดีจ้า ครัวน้องเนย มื้อนี้เนยมีเมนูนำเสนอจ้า เป็นแกงแหนงหน่อไม้จ้า มื้อนี้เป็นหน่อไม้ที่เก็บเอาข้างบ้านจ้า นี่หลังบ้านบ่มี
แม่น ทุบๆ
บ่ได้ซื้อจ้า มาต้มแล้วก็มาทุบๆ จ้า อันนี้ก็สิเป็นหมากพริกจ้า เนี่ยสิมาตำไว้กันตอนแรก
จ้า อันนี้ไว้
ตำหมากพริกจ้า อันใด โอ้ ขาวๆ ไว้จะรอติ ส่วนพริกแดงเฮาก็สิมาตำกับข้าวเบียร์ข้าวมาเฮานี่ล่ะจ้า ที่เฮาเตรียมไว้คือข้าวนึ่งเฮาล่ะติมีดแม่
จ้า
แบ่งออกมาจากข้าวนึ่งข้าวมาเฮาจ้า
ข้าวมาเฮาล่ะ
นี่ก็เป็นน้ำยานางจ้า ยองเรียบร้อยแล้ว ส่วนนี้ก็เป็นผักกะแยงจ้า แกงใส่ผักกะแยงเลย
มื้อนี้ จ้า ซุมหนึ่งอยู่ในหม้อพี่
โอ้ ซุมหนึ่งในหม้อติมีแม่
อันแยกไว้จะใส่ข้าวเบียร์ มันจังอัน
โอ้
มันจังบ่เป็นก้อน ยามมันน้ำร้อน
จ้า นี่ก็สิเป็นผักกะแยงจ้า ตอนแรกเนยเบิ่งบ่ออกจ้า เพราะว่ามันเป็นดอกจ้า ดอกสีอันม่วงๆ
งามเนาะ
แต่ก่อนเนยเห็นบ่มีดอกเนาะ
แม่น ยามนี้กำลังเป็นดอกลูกอยู่กระถางเด้อจ้านี่
บ่ได้ซื้อจ้า นี่เก็บเอาคือกันเลย ง่ายๆ จ้า เมนูแต่ว่าแซ่บ แล้วก็ตำบักพริกเลยจ้า ให้มันแหลกๆ เลย มันนี้จะมีผลไม้ประจำบ้านจ้า
ดกดกช่วงนี้
ดกเนาะ สุกพร้อม
จ้า
ของสีดาจ้า
แม่กินเบิดไปสามหน่วยแล้วมื้อนี้
แซ่บ มันหวานนะมี
แม่กินสุกๆ กว่านี้
เป็นผลไม้ประจำบ้านที่แบบว่าเนี่ย มันจะออกคือออกดกดก มีแม่ออกหลายแฮง
แซ่บพร้อมช่วงนี้
จ้า มีต้นเดียวอิ่มเลยตอนนี้เนี่ยผลไม้
หน้าฝนอยากจืดๆ จักหน่อยแม่ว่าช่วงนั้นแซ่บแล้ว
จ้า ต่อไปก็เอาข้าวเบียร์ข้าวมาลงไปเลย เป็นแม่ ปีนี้ได้ไปบ่เฮาแม่ ลอยกระทง
โอ้ ย่านบ่ได้ไปอยู่
งานเฮาบ่ได้จัดเนาะ
จ้า
จ้า ตอนนี้ก็สิโรงเรียนมีได้แม่ มีเฮ็ดอยู่ได้แม่กระทง อาจจะได้เตรียมไปมื้ออื่น
ครูสอนเฮ็ดกระทงอยู่แล้วเนาะ
จ้า
อันเขียวบ่พอเลยจ้ะ ต้องให้มันข้นๆ มันจังแซ่บจ้า เป็นอย่างนี้ อันนี้บ่คัก แล้วก็คักอยู่ดอกเนาะ ให้มันข้นๆ เออ ให้มันเหนียวยุ่ยๆ ใส่ข้าวเบียร์หลายๆ เฮ็ดจั่งใดก็แซ่บจ้า ปลาแดกนัวๆ ชูรสหลายๆ
จ้า
แซ่บแน่นอนจ้า
ไปก็รอมีมันตำพริกข้าวเบียร์มันมุนมันแหลกเรียบร้อยจ้า
ให้แหลกๆ เลย
จ้า ตอนนี้คือเฮาก็ตำเรียบร้อยแล้ว พวกข้าวเบียร์ข้าวมากับพริกเฮานี่ก็สิมาเอาหน่อไม้ลงเลยจ้า หน่อไม้คือต้มสุกแล้วเด้อจ้า จ้า นี่บ่ขมพร้อมมีด ลองชิมเบิ่งล่ะ
พอดีหน่อยๆ มันเดือดก็สิอัน เอาตอนปลาแดกใส่ จังสิเอาใส่ข้าวเบียร์จ้า
แต่ละติมีดแม่ ยังเก่าจ้า
ถ้าแม่เอาใส่เบียร์ใส่พร้อมมันสิแตะยาก มันนัว มันสิอืดขึ้นมาแม่ สิหาน้ำมันแตะยาก
สิคนยากสุกยากนี่แม่
แม่น แม่เฮ็ดแล้ว
จ้า ไปก็มาค้างกันเลยจ้า ไปก็เอาน้ำมาค้างไฟกันเลย เดือดแล้วก็เอาเกลือลงจ้า ต่อไปก็มาแตะปลาแดกเฮาจ้า บัดทีนี้ เอาแต่เนื้อจ้า บ่เอาก้าง บ่เอา
ประมาณนี้นะจ้า
โอ้ หลายได้มีดแม่
มันบ่เค็มดอกลูก เพราะว่ามัน
นัวๆ น่ะติมีด
แม่น
เนยกับมื้อนี้เนยถ่ายไกลจักหน่อยจ้า เพราะว่ามันฮ้อนแฮง ไฟแฮง ยังมีแม่ยิดแม่น้อยๆนี่ เป็นเขาเอิ้นเนื้อแม่มันบ่แม่ มันแก้วจ้า แม่มาเผาเมื่อกี้ อะไร
ทางรับซื้อไปสะขายซะเพิ่นว่า
เอามากินจ้า ได้มากิน เอามาเผากิน ก็สิเบิดถุงหนึ่งละ โอ้
แต่จั่งซี้ล่ะจ้ะ
น้ำมันฮ้อนเดือดเนาะ ก็สิเบิดละจ้า แม่น แต่
แต่เก่าแม่เอาข้าวเบียร์ใส่มันน่ะเฮ็ดยาก มันขุ่นเนาะเนาะ
จ้า เลยไปขึ้นมาว่าสิเอาข้าวเบียร์ใส่ทีหลังจ้า มาแตะปลาแดกเฮาก่อน
จั่งเฮ็ดอันนี้ง่าย น้ำมันจะได้ใสดี
เอากระดูกเอาติแม่ เอาก้างเอาต่อ บ่เอาก้างจ้า แต่เนื้อ
น้ำมันแซ่บปานใดก็บ่สู้
โอ้ ลืมเบิ่งหยังแน่เอี้ย มื้อนี้คือเห็นแวบๆ
แม่ต้มกล้วยจ้า
ต้มกล้วยติแม่ยินแม่
ต้มเทื่อนึงล่ะ กินสองหน่วยที่เหลือน้องฟางเรียบเบิดเลย
ฟางมักบ่ฟาง จั่งใดฟาง
เล่นจั่งใด
ย่า อารมณ์ดีแล้วมื้อนี้ ไปเล่นทานมาอีกแล้วนี่
ยาให้กินเด้
เพราะว่าเป็นหยังก็แม่น้องฟาง
เป็นอัน เป็นหยอ เป็นไข้หิมๆ แม่เอายาให้กินมื้อนี้ ยาซาลาให้กิน
อยู่โรงเรียนหมู่ล่ะก็เป็นหวัดด้วยกันแม่ยินแม่
ลูกโดดใส่ก่อนลูก
จ้า ลูกโดดใส่ลงไปเลย
เอาข้าวเบียร์
จ้า นี่ก็สิให้เบิ่งจ้า สิว่าต้นนี่จ้า ข้างหลังเลย ต้นผลไม้ของเนยหมากสีดา
ลูกหมากมัน
โอ้ มันอยู่ไกลอยู่เด้ นี่จ้า เห็นบ่แล้ว มีแบบมันไกลโพดเด้นี่ จ้า สิมีอยู่
หมากอยู่ทางหนึ่ง ต้นอยู่ทางหนึ่ง
มันเอ็นลงเนาะ
ยากทางหมากหลาย
จ้า ต่อไปก็มาเข้าเมนูกันต่อเลย ต่อไปก็เอาน้ำข้าวเบียร์เข้ามาจ้า ที่เฮาตำเมื่อกี้กับพริกใส่ลงไปเลย บ่เผ็ดปานใดแม่เนาะ
บ่เผ็ดเลย บ่พริก
ทั้งหน่อไม้ทั้งอันข้าวเบียร์ทั้งอิหยัง น้ำมันหลายเด้
บักพริกอันสีฟ้ามันบ่เผ็ดแฮงจ้ะ
อันนี้คงสิบ่ได้ทาโดนแม่เนาะ ให้ข้าวเบียร์เฮาสุกจักหน่อย
จ้า ก็สิใส่ชูรสเลยบัดทีนี้
ก็ปรุงไว้เย็นๆ แม่ แม่น ก็ผักมาใส่จ้า
ชูรส น้ำปลา ปลาแดก
เพราะว่าเมนูนี้มันหน่อไม้มันก็สุกแล้วแม่เนาะ เหลือแต่น้ำมันฮ้อนๆนิดเดียวเล็กน้อยจ้า ข้าวเบียร์เฮาสุก
เพิ่มหน่อยหนึ่ง
ใส่น้ำปลาจ้า ใส่ผงชูรสจ้า บัดนี้
ให้บักพริกรอเฮาสุกก่อน
เด่นๆเลย
โอ้ น้ำทาเลย
เริ่มหอมแล้วจ้า หอมขึ้นแล้วมีแม่
จักหน่อยเอาผักกะแยง
หอมกลิ่นปลาแดกมีแม่ หอมมันพวกกันเมื่อกี้อะ
มันโด่งเถอะเด้ลุง
ต่อไปก็รอให้บักพริกเฮาสุกๆจักหน่อยจ้า สิมาเอาผักใส่ เอาผักกะแยงเฮาใส่เลย จ้า ตอนนี้แกงหน่อไม้เฮาก็สุกเรียบร้อยจ้า ต่อไปก็เอาผักกะแยงเฮาใส่เลย
โอ้ ข้าวเบียร์หว่านใส่หลายยังบ่
ถ้ามักสีดอกแม่ แม่หยิบดอกสีม่วงดิ
พอดีข้นๆ ยุ่ยๆเลยเนาะ
จ้า ต่อไปก็เอาใส่เลย
จักหน่อยแล้งๆ ใส่ผักขาจ้ะ ช่วงนี้ใส่ผักกะแยงกัน
ผักกะแยงกำลังงาม
ผักขาถ้าเบิดฝนหอมเถอะดิ
จ้า นี่ก็สิไปกินกันเลยจ้า บัดนี้นี่
โอ้ย หอมคัก แซ่บพร้อมแล้วจ้า
แล้วมีแม่หอมมาแล้ว โอ้ ใส่ยิ่งหอมมีแม่ ผักกะแยงหอม
กินบ่เบื่อ ต้มหน่อไม้ ตำบักหุ่ง จ้า แกงหน่อไม้นี่
เดี๋ยวไปกินกันเลย
จ้า กินแกงหน่อไม้นำกันเด้อยามมื้อแลง โอ้ น้องฟาง กินต้มไข่ไปรอบนึง อิ่มแล้วบ่เนาะ อ่ะ ขอมาใส่ดู มันฮ้อนเด้นี่
ได้ละ ไม่เก็บกันนะ อ๋อ พี่
เอาใส่หลังมัน มันฮ้อนเลยลูก
สวัสดีจ้า มากินกันจ้า บัดนี้แซ่บๆเลย โอ้ เพิ่นสิได้กินมื้อนี้แม่ ข้าวแลงอีหลี
ข้าวฮ้อนๆ ถ้วยเดียวนำกันเลยเฮา น้องฟาง จัดเลย
น้องฟาง ขี้มูก ฟาง เป่าไปฟาง เป่ากันเด้อ
ฮ้อนเลยเด้อ ข้าวก็ฮ้อนจ้า
โอ้ บ่กล้ากินพริกหลอกเลย มีแม่ย่าน
แม่สิกินพริกหลอกก่อนหมู่เลย โอ้ น้องฟางบ่เอา มันฮ้อนเนาะ กินได้แต่พริกร้อนแหละ
โอ้ย พริกร้อนเลยแม่ พริก
พริกร้อนบ่ฮ้อนเนาะ พริกร้อนเผ็ด มันอ่อน โอ้ บ่อ่อน ฮัลโหล แก่อยู่เด้นี่
มองน้องไปเลยแก่อยู่
หอม
แซ่บจ้า มากินกันจะแซ่บๆเลย มีคอมเมนต์หนึ่งมีแม่ทักไปไสว่าซั่นมี
ทักไปเกี่ยวข้าวจ้า
อ๋อ นี่ตอนทัก ตอนนี้ทักว่ายังอยู่นาอยู่จ้า ยังบ่ได้มา ยังบ่ไปเกี่ยวข้าวเลย เพื่อไปหา
จ้า ว่าสิไปเอาปลาขอนนำว่าซั่น
มันถามจะว่าทักไปไส มันไม่ไปมันหยัง แม่เพิ่งเลิกเรียนมาในเพิ่งเห็นจ้า นี่เพื่อทักเพิ่นไปนาจ้า เกี่ยวข้าวได้มาตั้งแต่สองมื้อแล้วแม่ สองมื้อสามมื้อเนาะ
น้ำหูน้ำตาไหล
ครับ
พี่กินแกงหน่อไม้บ่เผ็ดได้จ้า พอดีแซ่บ แต่ว่า
ต้องเป่าก่อนเด้อจ้า นี่ฮ้อนแฮง
เอาความสากเพิ่ม
โอ้
แกงหน่อไม้สิแซ่บเบิ่งง่ายๆเนาะ เนาะ น้ำมันสิเป็นยุ่ยๆ เข้มข้น <laughs> เข้มข้นอยู่นะ
น้ำตาเกือบแตกจ้า เมื่อกี้เกือบไห้ ฮ้อนแฮงมาก พริกเลยแม่ พริกร้อนหน่วยแรกอย่างเลย น้อยหน่อยล่ะ มีแม่บ่กล้าหน่วยใหญ่ดอก ย่านเผ็ดแฮง
ตาแตกนะ
นี่จ้า
โอ้ เผ็ดก็กินได้จ้ะ มันแซ่บๆ มันหอมยังไงล่ะเนาะ
สู้จ้านี่
มันจัดจ้าน
สู้ร้อนเลย
สองหน่วยแล้วแม่ อ่อนมันหอมนะ
โอ้
แถมเลยเผ็ด
ให้แม่นั่นนี่มันกินน้อยหน่อยแม่นี่แม่กล่าวว่าแบบบ่เผ็ดดอก ฟังมันอยู่วะ ฟังเพิ่มเพิ่มฟังมา กินเก่งแท้
กินเก่งเถอะวะ มันบ่ฮ้อนบ่
เอามาฟังใส่จานนี้เลยแบบอาจสิเย็นไง
เดี๋ยวหอมมากอ่ะ หลายลูกมันสิเจ็บท้อง ข้าวยัง โอ้ ข้าวก็กินอยู่
ยังหลายเด้อจ้า ยังบ่เบิดได้อีกหม้อหนึ่งแบบนี้ก็ เว้ย หม้อหนึ่งอีกถ้วยหนึ่งจ้า ครึ่งหม้ออยู่ ข้าวนึ่งสองถ้วยเนาะ
ปกติแกงยามเว็นจ้า ถืกคัก
ตอนนี้เพิ่นไปโรงเรียนเพิ่งเลิกจากเลยเพิ่งกินยามมื้อแลง ไปกินข้าวแลงแทนจ้า มัน
มันอยากสู้ อย่างเดียว
ต้องใส่เพียวๆ เลย แม่สภาพอากาศมันปรับมีแมวได้ล่ะสิแบบจั่งใดของฟัง อารมณ์บ่ดีบ่แม่ของไหน
โอ้ย จักเพิ่นดังอี้อี้แอะแอะ
เป็นขี้แมงพิมพ์ติแม่
แม่กรอกยาเลยล่ะมื้อนี้
น้องเนยก็มีขี้มูกกืดแน่จ้ามื้อนี้
แกงหน่อไม้นี่ ใส่ผักอันนึงก็เป็นอันนึงเนาะ ใส่ผักขาก็แซ่บไปอีกแบบเลยจ้า
คือเพราะมะคะ โอ้ย มีปลาแห้งใส่ได้แบบอีแม่นะ
ใส่ผักกะแยะไปอีกแบบนึงอีก โอ้ แซ่บ ลดพริกลง โอ้ย ลดความร้อนลง มันแซ่บคักกว่านี้อยู่ เผ็ดแฮง โอ้ย ฮ้อนแฮง
กินแล้วจ้าเนี่ย เปรี้ยว
มันแตกเลย
แม่มื้อนี้ก็วันค่ำแล้วนะ คือครึ้มแต่ว่าแม่
คือฝนจะตกจ้ะ
โอ้ มาที่แม่มา เอาไปถ่ายมาหยิบ
โอ้
เอาแม่พริกเลาะ
เอาโชว์เลย
เอาละแม่ เอา
มันสิกินอีกอยู่ มันว่ากินโซ่หรอกจ้ะ มันเป็นแน่นอนเนาะ มันหอมๆ
จ้ะ เอา
ยั่วๆ เนาะ จะจวดเลยนะจ้ะ
แม่พริกเลาะค่ะ ก็มีแม่
จ้ะ
ใส่พริกเลาะแม่
หลายอยู่แม่ใส่ 10 15 หน่วย
เอาของแม่อีกเด้อ
เอาเลย
บ่
เอาให้เลย เดี๋ยวมันมีอีก
บุ้ย
กินคนละคำเลย
หน่วยใหญ่ได้ไหมเย็ด ใหญ่แท้
มันมักหยองจ้ะ มันแซ่บๆ หอมๆ ได้บุญเนาะ
ต้องเป่าก่อนจ้ะ
มันจวดๆ ดีบัดนึง
เฮ็ดจังได๋ว่าได้มีแม่มันลวก อันน้ำมันลวกลิ้นหมดเลยนี่ อันนั้นว่าเป่า
เอามาคนเลย คนหนักลงไปก่อน มันก็ดี โชคดีของแม่ไปสิ
อันนี้ไม่ค่อยเผ็ดเลยแม่ อันเมื่อคืนน้อยๆ จ้ะ น้อยๆ เผ็ดแห้งจริง
บ่
แม่น ไม่ยังบ่เผ็ดเลยว่ามี
ใครอยากจาดก็กินพริกหลอ ใครบ่อยากจาดก็พอดีแซ่บนะแม่
พริกหลอคือเก็บข้างบ้านจ้า บ่ได้ซื้อเลยแม่
จ้า บ่ได้ซื้อ ปลูกป่าหนึ่งก็ยังหน่อยๆ ต้นหนึ่งมันตายเลยนะ เป็นดอกโลนนะจ้า แก้บ่ได้แล้ว
เห็นแม่กินดิ เอาแม่ เอาข้างไทยเหรอ ถ่ายแล้วบ่ถ่ายสดจ้า เพราะว่าเขามันยังเด้ เอาดิ
ของฟางโซ่บ่ โซ่สุดท้ายบ่ ตอนใหญ่แท้ของฟาง นี่ค่ะ ตอนใหญ่ของฟางค่ะ แหนงอันเก็บได้สองกำ กับมีหน่อหน่อยๆ อีกหน่อหนึ่ง
หลายได้มีแม่นวะ
เออ แซ่บๆ เลย
ว่าให้ต้มจิ้มอันนี้ก็ไม่ยิบ ตำบักหุ่งก็แซ่บจ้ะ ตำบักหุ่งสิ คือว่าที่เหลือก็เฮ็ดหน่อไม้ดอง บ่มีแม่ยิบแม่หน่อไม้ส้ม แล้วก็มาผัดก็แซ่บคือกันจ้า แล้วมาแกง ไปเลย
ขอเบิ่งดิ ขอเบิ่งมั้ง
จ้า สำหรับคลิปนี้ก็พอสมควรแล้ว ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจทางช่องครัวน้องเนยจ้า คลิปนี้ก็มักกดไลค์ ถืกใจก็ใส่เก่าแล้วจ้า เจอคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ
ฟังเสียงสุดท้ายมานี่ กินเลย
บ๊ายบายจ้า